ตรงไหน
นั่นไงไอ้นี่ปูตรงข้างบนหลังคา
เออ ไหนเหนือ
อยู่ข้างบนหลังคาสีไอ้น่ะฟ้าขาวอ่ะ
ไหน
27 27วิไม่ต้องกดอัดเลย
กดอัดเลย
3 2 1
ยังมากดอัดอีกแล้วเหนือกูกดอัดไปตั้งนานแล้วนะเหนือ
โอ้เฟรมตกเลย
โอเคนะผมอยู่กับผมกับเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึงนะครับผมโอเค วันนี้อยู่ในมินิเกมของ Bed Wars นะครับผม
ทำเสียงเหมือนพี่ซีเลย
โอเคสีส้มส้ม
ส้ม
ส้มมะละกอกล้วยส้มไอ้เหี้ย
โอ้ถ้ายังจะตามมาทันนะนายจ๋า เอ้ยแหละ
<laughs> ยัง ตามมาทันอีกนะตอนนี้อัดยาวเลย ใช้โปรแกรมอะไรอัดเนี่ย
แหลกแหลกแหลก แหลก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 
ใช้โปรแกรมอะไรอัด
ไม่คือได้อยู่มัน คือ อะไร
โอ้ยเพื่อนต่อชาติหนึ่งถึงจะเสร็จเธอ
ของเอ็งอัดคลิปมันได้กี่เฟรม ของเขามันได้แค่30อะสูงสุดอะ30 เฟรม
สูงสุด เขา60
ของเขาสูงสุดได้แค่30คือแล้ว frame rate ปกติมันน้อยอยู่แล้ว แล้ว คือแล้วโปรแกรมนี้มัน lag อีกนะประเด็น
แกรมอะไรวะ
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ก่อนมีสีหนึ่งมาแล้วว่ะเฮ้ยมันต่อเร็วมาก
โอ้ the fucking shit อย่าไปกลัวปูตินเขามีชุด อ่ะเดี๋ยวเราไปเลยสีรถ
เนื้อฆ่ามันเลยเนื้อฆ่ามันเลย
โอเคโกโก้โก้ทุบเตียงทุบเตียงทุบเตียง สีนั้นกำลังจะต่อมาเหรอไม่ต้อง นะ โอเค เฮ้ย the fucking shit อ่ะ ถือ stick มาไหม
เอามันรู้ด้วยมันรู้ด้วยว่ากู
เอ้ย stick
regen
เอ้ยมันเอา stick ตบเขาทีเดียวบินได้เลย
มันรู้เนื้อมันรู้ด้วยเหรอว่าเขาเป็น regen
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยดาบมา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 
โอ้ชิต
ดาบดาบดาบ ดาบ เอามาเอามามามา มา ไอ้เหี้ยแม่งกูใช้ภาษาใบ้อยู่ตั้งนานเอาดาบมา ไอ้เหี้ยนี่เอาดาบมา
ถามว่า
ดาบมา
โอลิเชีย ปึ๊บปึ๊บโอเค
ไอ้ดาบเหล็กดาบเหล็ก
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วด่านนี้ โอ้มันมาตัดทาง
เหรอ
ใช่
สีนี้สีนี้สีนี้ไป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 
เอ้ย
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันตีตกได้ไงวะ
โอ้โหตีมันไม่เข้าเลย โอ้ทำไมตีมันไม่เข้าอ่ะ หนึ่งหัวใจ vs หนึ่งหัวใจ ตีมันไม่เข้าเลยอ่ะ
เหรอ
เออ มันชุดเกราะมันไม่มีไอ้มันไม่ฟูแล้วเนี่ย เขาตีมันตีเขาเข้าเอาเข้าเขาตีมันไม่เข้าเลย แล้วถ้า regen จะดีกว่า
อะไรวะแม่งใครมาตัดทางวะ ใครมาตัดทางวะ
ตุ้ม มาทุบแล้วก็หนี โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โหบิน วิ่ง วิ่ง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 เฮลมี เฮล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  เอาเพื่อนติดบล็อกโทษ ขอชุด diamond กับไอ้นี่หน่อยดิกับดาบ
เพื่อนเรามันเปรี้ยวอ่ะ ไปบุกที่อื่นเลย
ขอไอ้นี่ขอดาบ diamond กับชุดหน่อย
หาเหล็กมาให้กูแลกอีกครับ
โอเคไป ชิโอ เฮ้ยไอ้นั่นขึ้นไปเอา diamond มันใช้เหล็กกี่อันนะ
ฮะ
มันใช้เหล็กกี่อันนะ เฮ้ยเมื่อกี้เจอสีโพโพ
อะไรวะ
นี่นี่นี่ โดนแล้ว
คนเหนือจะมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ไปเหนือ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 มาเหนือมาเหนือมา
เดี๋ยว
ไปไปไปโอ้ยไม่อยากได้ก็บอก โอเคเนี่ยเอาเหล็กไปทั้งหมด
ดาบไดมอนด์นะ
ฮะ
ดาบ
เอาได้เอ็งเอามาเหนือเอามา
เดี๋ยวมานี่ตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนดู
เอาให้ดาบนี้เลยอ่ะเหนือ
ทำไม
ดาบเดมอนแรกไม่พอหรอก
โอ้โหโอเค ไปโอ้บุก ได้ของโหดละ I see คน I see you people I see you I see you I see you โอ้โหใครได้คิว Pootinzaza
ลาด
ข้างบนมีฮานูอ่ะ
เหรอ
เจียมพูอยู่ เรารู้ต้องทำอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาไม่ต้องลงมา
ทำไมเขามองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยวะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ย สัตว์เอ้ย
ตาย
แม่งตกแบบหวบเลยอ่ะเหนือ
เราเก็บซองเหล็กไม่ให้
อะไรวะแม่ง
ต้องใช้กี่อันทั้งหมด
อะไรวะกูเบื่อชิบหายเลย หัวร้อนเร็ว ตอนนี้ นี่ I am the เด็กหัวร้อน
<laughs> เก็บเหล็ก40อันแล้ว
เหนือมาเหนือมา
นี่วิ่งมา46อันเท่าเมื่อกี้เลยไปโดนละ
เหนือ
สีขาวเหลือ2คน เอ้ยตกเกือบ เฮ้ยธนูมาจากไหนเอื้อตาย
เหรอ
เออโดนธนูยิง เอื้อเหล็กเหลือไหม
เหล็กเหลืออยู่
โอเค Help me โอ้โหเพื่อนถ้าจะฟาร์มขนาดนี้นะ วิ่งแบบตัวเปล่ามาสีเหลืองแบบ เก็บของ
ใจเย็นเหนือ
เนาะ
สีเหลืองมีคนอยู่
เอา วิ่ง เฮ้ยตรงกลางมีคน ดิน
ใคร
มีธนูด้วยสีดำ เร็วมาบ้านเร็วเพื่อนเรามันฟาร์มอยู่ เพื่อนเราไม่ได้ฟาร์มบอล เร็วลองมีคน
มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้
ไม่รู้ดิหายไปแล้วมั้ง
เคเนื้อ
เอาชุดเกาะ
ไหนไหน
กับดาบ อยู่ที่บ้านเรา
โอ้เนื้อมากลางเลยเดี๋ยวเขาเองแรกของเองไปเดี๋ยวเขาเอาชุดเกราะให้
โอเค ขอดาบด้วยดิเอาดาบไดมอนด์เฉยๆ
เคดีดีดี
โอเควิ่ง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 ถ้ายิงโดนนี่โหดมากบอกเลยวิ่งกระโดดขนาดนี้ เฮ้ยสีขาวออกหนึ่ง จี โอ้ตะกิว
เคเนื้อเขาให้ของสมคุณด้วย เนื้อเอาไปเนื้อ
อู้เฮ้ยโอ้โห
เนื้อมีบล็อกไหมเนี่ย
เป็นการรับของที่ดีมาก มี
เค <laughs> ต่อมา
โอ้ตรงกลาง
ให้ได้
<laughs> เป็นการรับของที่ดีมาก ต
<laughs>
รงกลางทองอย่างเยอะเห็นแล้วมันอดไม่ไหว
เคลงไปเอาเลย
เกือบชุดแล้วเนี่ยเขาเก็บ ไม่ถึงชุด
มีบุกสีขาวเลยไหม
เดี๋ยวก่อนเราต้องทำสติ้งอะไรให้พร้อม โอ้โห
ชมพูหนึ่งคนตาย
50 กว่าอัน
ฮะเคขึ้นมาเลย โอ้โหเกือบตก
โอ้โห
เหี้ย
ตกทีมีร้อง
<laughs>
เฮ้ยอย่าตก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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ทีมไปบ้านเลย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 
แล้วเขามาอยู่ฐานเหลืองแล้ว
โอเคเหลือ2สีแล้ว
โอเคมาฟาร์ม
อ๋อฮะ แลกสติงอะไรพร้อม ธนูด้วย โอ้เสียวตกเสียวตกเสียวตก บอกเลยถ้าตก
อย่าตกนะเหนือ
นี่มันมีร้องอ่ะ เอาไปไป
เคเนื้ออยากได้ดาบไหมเอาไป
เอามาให้หมดมีอะไรมาให้หมด ดาบเดมอนโยนทิ้งไป นี่โยนทิ้งไป
เคเนื้อเอาเต็งไปคนละขวด
ติ้ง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 โอ้โหติ้งปีดโอเคจัดมาให้หมด
เคจะปีด
พร้อมเดี๋ยวรีบมาเฮ้ยขอแก๊ปด้วยแก๊ป เฮ้ยขอ pickaxe ขอ pickaxe ด้วย pickaxe หนึ่งทองอ่ะ
เนี่ยแป๊บนึงนะ
Holy shit
เเหนือเขาจะให้อีกอันหนึ่ง pickaxe อีกอันหนึ่งมันเป็น pickaxe หินว่ะเหนือ แลกได้แค่เนี้ยแหละ
เออมา
<laughs> แลกหิน เป็นไงโคตรหิน
โอ้หินจริงๆเวล4เลย
เเหนือเอาแก๊ปให้เหนือ
จะเปลทอง โอ้โหถ้าจะเยอะขนาดนี้6 ลูก ไป go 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 บุกบุกบุก go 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 บุก แล้ว go บุกปุ๊บตกFK เลยบอกเลย เอ้ยเกือบตก ไหนสีชมพูอยู่ไหน เป็นยังไงเจอไอซี เฮ้ยธนูโอ้โหธนูไฟปูติน เดี๋ยว ไปไหมกินแก๊ป ลืมแลกธนูเมื่อกี้
เฮ้ยเหนือ
ฮะ
จีจีว่ะไอสัตว์
อะไร เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วเดี๋ยวเก็บเหล็กไปให้
จีจีว่ะเหนือไอเชี่ยแม่ง อะไรวะ
นี่เหล็กได้ชุดหนึ่งแล้ว
เหนือไปบุกก่อนเลยเหนือบุกก่อนเลย
เดี๋ยวเก็บเหล็กดูเก็บเหล็กดู เอ้าพังจบ ชิด
เหนือบุกก่อนเลยเหนือ
นี่เอาไป จะไปบุกแบบตัวเดียวสีมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่สี
โอเคตรงนี้ใช่ไหม
เอ้ยเกือบตายว่ะเหนือมีบล็อกไหม
มีเอาไป มันมาเลย โอ้โหถือสติ๊กใจเย็นไหมสติ๊กอ่ะ โอ้โห ตกปิวเลย โอเคตาย
เดี๋ยวอยู่นี่
ใช่สีนี้ไหมเนี่ยทำไมไม่มีคนอยู่ฐานเลย เฮ้ยไม่ใช่สีนี้
โอ้เหนือใกล้ตายเร็ว เหนือบุกเลยเหนือ
โอเคสีมันอยู่ตรงไหนวะ
เอาไม่เห็นสีมันเลยเหรอ
ไม่ใช่สีเมื่อกี้มันไม่ใช่
เขาไม่มีทางออกแล้วเนี่ยเหนือ
มีบล็อกไหมล่ะเดี๋ยวโยนลงไปให้
โอเคเขาอยู่ด้านล่างสุดเลยอ่ะเหนือ
โอเคเดี๋ยวโยนบล็อกลงไปให้ เฮ้ยตก
เฮ้ยเหนือระวังระวัง
ตกใจหมด เจอ อ๋อเจอแล้วสีมันอยู่ตรงนู้น มันไม่ต่อมากลางมันใช้สีขาวเอา
อืม เหนือสีมันอยู่นี่นะเหนือ เนี่ยเหนือ
รู้กำลังไป ขึ้น โอ้โหโลหนักมากบอกเลย เฮ้ยติดบล็อก เฮ้ยตกเฮ้ยเกือบ เฮ้ยแบกตีนแบก ตีนติด ไม่ไหวนี่ก่อน เฮ้ยช่วยหน่อยไปไปได้ของกัน ไม่ไหวบอกเลยแหลก
อ่ะ
ยายมังมุมเต็มเลยตรงทางไปอ่ะ สีมันอยู่ไหนอ่ะ ดินรอดไหม รอดไหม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 
อ๋อไม่ใช่สีนี้ว่ะสีนี้สีอะไรวะสีม่วง
แล้วสีพิงค์มันอยู่ไหน โอ้ไงเจอแล้วเอ้ยกระตุก ก็ต้องไปแลก speed แล้วแหละ ติ้ง3 นาที ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย go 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 กินเอ้ยกินเต็งแล้วตกเออ จีจี
ตกเหรอ
ตกเหมือนกัน
ตกเหรอ
เออตก
เอ้ยเหนือ กูฆ่ามันไม่ได้แน่นอน
ไอ้ถ้ากินสเต็งอาจจะได้
ไม่ถนัดด่านนี้เลยอ่ะบอกตรง
เล่นยาก ตามไปตามแลก speed แลก strength อะไรให้เรียบร้อยโอ้โห แลกแครอทไปด้วยดิแครอทอะแบบทอง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่มันคอนน็อก โอ้โหทองอย่างเยอะเลยไปกินเมาเด็กด้วยทองด้วย กิน เดี๋ยวดูให้มันอยู่ไหนกัน โอ้มีตัวหนึ่งไม่มีอะไรเลยได้ของอยู่ อีกตัวหนึ่งอยู่กลาง
เหรอ
อีกตัวหนึ่งอยู่บ้านนั้นโอ้โหหีมัน ender chest ender chest ทั้งนั้น อีกยังอยู่
ต้องหาสีมันให้เจออะแล้วเขาจะไป Ender Pearl ไป
เดี๋ยวนำทางเอง สีมัน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวขอดูก่อนขอดูก่อนขอดูก่อน สีมันอยู่ไหนอะ นี่สีมันอยู่ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวนำทางได้อยู่ อ๋อ
ก่อนแลกให้ครบก่อน
ยังอยู่สีดำใช่ไหม
อืม
โอเคเร็วๆมันมีตัวหนึ่งถือดาบอย่างเดียวไม่ใส่ชุดเกราะวิ่งไปตรงกลางไปเอาของ
เหรอ
เอาทอง เร็วๆเดี๋ยวนำทางเร็ว วิ่ง วิ่งเลยวิ่งเลยโดดโดด โดดกินแก๊ป ไปตรงไปเรื่อยตรงไปเรื่อยตรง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 นั่นแหละ เดี๋ยว อยู่ตรงนั้นก่อนมันขอหาก่อน
ตรงนี้เหรอ
เออเนี่ยแหละนั่นแหละทางเนี้ยตรงไปเออนั่นแหละทางนี้แหละ มีปลาว่าวไหมว่าวอุ้ยลือุ้ยรอด เฮ้ย โอ้โหดาบไฟ จีจี มีโอกาสชนะแล้วมันกระโดดขึ้นไปมันกระโดดขึ้นไป ปิดปิดปิด ปิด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 มันจะมาอีกแล้ว โอเคปิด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 พอปิดโอเคทุบเลยทุบเลย ทุบเลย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  ทุบทุบทุบเลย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 
โอเค
ทุบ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  เฮ้ยมีโอกาสชนะมีโอกาสชนะ ตุ้มโอ้โหจีจี
จี
โอ้โหตีทีเดียวตายสติง ตุ้มตุ้ม อีกคนหนึ่งอยู่ตรงกลางมันกำลังเดินมา อู้บิน จี
คนนึงอยู่ไหน
เดี๋ยว คนหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวดูให้ อีกคนหนึ่งอยู่สีดำอยู่สีดำ
สีดำ
ใช่สีดำ
เหรอ
ทางที่เองโดดลงมาทางเนี้ยทางที่เองโดดลงมาเมื่อกี้นั่นแหละต่อขึ้นไปจน1 vs 1เตียงพัง vs เตียงพังของโหด vs ของกาก
อาจจะชนะว่ะ
ตีตีอู้
โอ้โห จีจี ว้า
จีจี
ว โอ้โห
จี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 
โอเคนะผมสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมโอเค ว้าว โอเคนะผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็ขอขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ